ในกระถางที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ค่ะ มันคือต้นพันธุ์ของตะไคร้แกงนะคะ ปกติแล้วตัวอ้อเองจะส่งพันธุ์ตะไคร้ให้กับใครก็ตามที่สนใจสั่งพันธุ์กันเข้ามาเนี่ย อ้อจะส่งให้แบบเป็นกำๆเป็นลำๆแล้วให้ลูกค้าเอาไปปักชำเอง ขายแบบในรูปแบบของเป็นกิโล แต่มีหลายท่านบอกว่าคุณอ้อครับผมกลัวว่า ผมเอาไปปักแล้วมันไม่ขึ้นมีแบบกระถางไหม เลยจัดให้ตามสั่งนะคะ นี่คือขนาดของกระถาง นะคะ ที่ชำเป็นต้นตะไคร้ติดต้นแล้วพร้อมสำหรับการที่จะจัดส่งแบบ ตะไคร้ยกต้น ขนาดก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จะจัดส่งให้กับเพื่อนๆที่ใครสนใจ อยากจะได้ ตะไคร้กระถางนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้อ้อกำลังตัดแต่งทรงนะคะเพื่อนตัดแต่งทรงเสร็จก็วาง อันนี้จะเป็นตะไคร้ที่วางขายอยู่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ วางขายอยู่หน้าร้าน แต่ว่าหลายคนบอกว่าอยากจะได้แต่ละเง่าแต่ละกอก็จะแตกต่างกันออกไป ใครๆสนใจอยากจะได้ ตะไคร้กระถางนะคะ นี่ค่ะ ตัดแต่งทรงอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ละกอ นะคะ ที่เบอร์โทรค่ะ 087 ค่ะ 6069955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 กับพันตะไคร้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ